ครับนี่คือประเพณีใส่บาตรนะครับ หรือประเพณีตานข้าวใหม่นะครับจะ เดือนสี่ เดือนสี่เป็งเดือนสี่เป็งนะครับผม วรกิจปีที่ครับจาก News ยี่สิบสี่ลำพูนนะครับไทยแลนด์สถานีประชาชน นะครับนี่นะครับตอนนี้ชาวบ้านก็มาร่วมกันใส่บาตรนะครับเอาเลยครับไป ตามสบายนะณวัดไหลแก้วนะครับนะครับ เป็นประเพณีที่สืบสานสืบทอดกันมานะครับ ตั้งแต่โบราณโบราณนะครับ นี่ครับประเพณีสี่เป็ง นะครับในแต่ละที่จังหวัดจังหวัดภาคเหนือนะครับ ชาวบ้านก็จะมายืนทำบุญใส่บาตรกัน ในวันนี้นะครับนี่ครับ แต่ละวัดแต่ละพื้นที่ก็จะทำแบบนี้ นี่ครับ นี่ ครับสืบสานประเพณีสี่เป็ง ตานข้าวใหม่ของจังหวัดลำพูนณวัดไหลแก้วตำบลศรีเตี้ยอำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูนนะครับผมทำข่าวนะครับจาก นิวยี่สิบสี่ไทยแลนด์ครับวรกิจเมธินะครับ ผู้สื่อข่าว วันนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ประเพณีสี่เป็งตานข้าวใหม่นะครับ มา ทำข่าวสดณวัดไหลแก้ว ตำบลศรีเตี้ยอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูน ประเพณี มีทั้งสวยข้าวตอกดอกไม้นะครับธูปเทียนนะครับ แล้วก็มีการใส่บาตร ตักบาตรทำบุญกันนะครับ มีทั้ง ผู้ใหญ่บ้านนะครับนายก เทศบาลตำบลศรีเตี้ยนะครับมาร่วมกันนะครับ ศรัทธาญาติโยมนะครับณวัดไหลแก้วนะครับ ครับ เดี๋ยวจะดูการใส่บาตรของแต่ละท่านด้วยกันนะครับ ก็จะยืนรอบๆโบสถ์อุโบสถวิหารนะครับ นี่ครับชาวบ้านก็จะลงในหลายวัดด้วยกันครับหลายที่ด้วยกันในวันนี้นะครับ ละที่นะครับแต่ละศรัทธาก็จะมา มาทำแบบนี้นะครับสืบทอดมาตั้งแต่โบราณโบราณนะครับ สืบสานประเพณีสี่เป็ง คนทางภาคเหนือเรียกตานข้าวใหม่นะครับ หนึ่งปีจะมีหนึ่งครั้งนะครับเฉพาะเดือนมกรา นะครับคือหลังปีใหม่แล้วนะครับ ก็จะมีพิธีตานข้าวใหม่นะครับ ก็อีกหลายจังหวัดก็คงจะไม่เคยเห็นพิธีแบบนี้นะครับโดยเฉพาะ ทางภาคเหนือนะครับหรือคนเหนือเรียกคนเมืองเท่านั้นนะครับ นะครับประเพณีจะเกิดขึ้นมานะครับ ประเพณีโบราณโบราณนะครับของจังหวัดภาคเหนือนะครับ ผมมีโอกาสมาทำข่าวที่จังหวัด ลำพูนนะครับ วัดไหลแก้วตำบลศรีเตี้ยอำเภอวัดฮู้จังหวัดลำพูน ก็เป็นทางว่าเป็นพิธีไทยบาตรนะครับก็เดี๋ยวจะไปทำพิธีกันในวัดต่อนะครับ นี่ก็องค์พระครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ ที่ชาวภาคเหนือนิยม เคารพบูชากันนะครับหรือนักบุญแห่งราดา หลังจากเสร็จการใส่บาตรนะครับหรือตักบาตรทำบุญแล้วนะครับญาติโยมศรัทธาก็จะเข้าไปสู่ในพิธีนะครับนั่นคือในอุโบสถนะครับ เพื่อฟังเทศนาธรรมกันต่อนะครับ
เข้าสู่พิธีทางศาสนา
หลังจากทำพิธีใส่บาตรแล้วนะครับก็จะเข้ามาทำพิธีกันในอุโบสถกันต่อนะครับ
สักกะเลนะ สังฆังปูเช
พิธีจะสิ้นสุดในอุโบสถ นะครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะธัมโม ธัมมังนะมัสสาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก ขอบคุณท่านนาวาเอกณัฐพงศ์พุทธเสนีนะครับที่มาหน้าโอกาสนี้โตยเนาะครับ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรั กนาทายา ทิสาลาเนนะสหปัญจศีลานิยาจามายังพันเตวิสุงวิสุงบังคนาทายาลานิยาจา มา ตาติยัมปิมา
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท
ยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา
นี่ครับทุกคนก็จะเอาตานข้าวใหม่นะครับ ทานข้าวใหม่นะครับมาทานให้กับ องค์พระสงฆ์นะครับ
สรณังคัจฉามิ
ตติยัม
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขา
เวรมณีสิกขาปะทังปะทัง
ครับผมวรกิจมหิทธิ
อิมานิปัจจ
รายงานข่าวรายงานสดนะครับ
สีเลนะสุขติ
ประเพณีสี่เป็งประเพณีตานข้าวใหม่
สีเลนะ
ณวัดหลายแก้วตำบลศรีเตี้ยอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูน
ทะเย
ภาพข่าวรายงาน
สาธุสา
สวัสดีครับ